ความกลัวพื้นฐานที่ 3 กลัวความเจ็บป่วย ความกลัวพื้นฐาน กลัวความเจ็บป่วย มนุษย์อาจถ่ายทอดความกลัวนี้ต่อๆกันมาทั้งทางร่างกายและสังคม โดยมีความสัมพันธ์กับ สาเหตุแห่งความกลัวแก่และกลัวตาย เรากลัวความเจ็บป่วยก็เพราะภาพอันน่ากลัวที่ฝังอยู่ในจิตใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อเราตายไปแล้ว เรายังกลัวโรคภัยไข้เจ็บ เพราะค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้รักษาตัว แพทย์ผู้มีชื่อเสียงท่านหนึ่งได้ประมาณการไว้ว่า 75% ของคนที่ไปพบแพทย์มีปัญหา วิตกกังวลไปเองว่าตัวเองเป็นโรควิตกกังวลว่าป่วยเป็นโรคผู้ โรควิตกกังวลอาการคือหมกมุ่นว่าตัวเองป่วยเป็นโรคทั้งๆที่ผลการตรวจวินิจฉัยไม่พบโรคทางกาย แต่อย่างใดจิตจินตนาการไปเองว่าตัวเองเจ็บป่วยแสดงอาการกลัวจะเป็นโรค นั้นโรคนี้ทั้งๆที่แทบไม่มีเหตุปัจจัยเลยบ่อยครั้งจะมีอาการทางกายตามโรคที่กลัวว่าจะเป็นจิตใจคนเราเป็นสิ่งที่ทรงพลังอำนาจมันมีความสามารถในการสร้างและทำลายจากการทดลองทีมงานของผมพิสูจน์ได้ว่าพลังของการชี้แนะมีผลต่อคนที่อ่อนไหวเราได้ขอให้คนที่เรารู้จักหน้าม้า3คนแยกกันไปพบกับผู้ ถูกทดสอบแล้วถามคำถามเหมือนๆกันว่าเป็นอะไรหรือเปล่าดูคุณไม่ค่อยสบายนะ ผู้ถามคนแรกทำให้ผู้ถูกทดสอบยิ้มอย่างไม่ใส่ใจและ ตอบว่าไม่มีอะไรนี่ผมสบายดี ผู้ถามคนที่สองได้รับคำตอบว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็รู้สึกไม่ค่อยดีนักเมื่อพบกับผู้ถามคนที่สามผู้ถูกทดสอบ ยอมรับว่าตัวเองป่วยจริงๆ บทวิจารณ์การทดลองของฮิลเป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องการให้เกิดกับตัวเองและไม่แตกต่างจาก หลักแห่งพิธีการของศาสนานิกายหนึ่งที่ใช้วิธีการแก้แค้นศัตรูด้วยการสาปแช่งด้วย เวทมนต์คาถาต่อเหยื่อ มนต์คาถาจะมีผลต่อเมื่อเหยื่อมีความเชื่อว่าตัวเองสามารถถูกกำหนดด้วยโชคชะตา และเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่เขาจะตกอยู่ในอำนาจของเวทมนต์นั้นเหยื่อจะรับรู้ข้อมูลว่ามีบางคนใช้เวทมนต์กับเขาและเขาก็รับรู้ว่ามันเป็นไปได้ทฤษฎีนี้ก็คล้ายคลึงกับการที่ผู้ถูก ทดสอบของฮิลถูกบอกถึง3ครั้งว่าเขาป่วยเขาเชื่อว่ามันเป็นไปได้การถูกทัก ถึง3ครั้งได้โน้มน้าวจิตใจเขาให้ทำงานและเป็นไปตามนั้นจริงมีหลักฐานชัดเจนว่าบางครั้งโรคภัยไข้เจ็บเริ่มต้นจากความคิดเชิงลบความคิดถูกปลูกฝังลงไปในจิตใจของคุณด้วยการชี้แนะหรือสร้างสรรค์จิตใจด้วยตัวคุณเองแพทย์มักส่งผู้ป่วยไปพักผ่อน ยังสถานที่ที่มีบรรยากาศใหม่ๆเพื่อเป็นการฟื้นฟูสภาพเพราะการเปลี่ยนทัศนคติเป็นสิ่งจำเป็น เมล็ดพันธุ์แห่งความ กลัวเจ็บป่วยฝังอยู่ในจิตใจมนุษย์ทุกคนความวิตกกังวลความกลัวความผิดหวังสามารถเป็นสาเหตุในการกระตุ้นให้เม็ดพันธุ์นี้งอกงามและเจริญเติบโตมากขึ้น